สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับพินอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้พินจะพาทำหมูหมักตะไคร้แดดเดียวนะคะ ก็จะมีหมูนะคะ หมู500กรัมค่ะ หมูติดมันนะคะ ซอยนะคะ แซ่บนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ กระเทียมใหญ่นะคะ แล้วก็มี รากผักชีนะคะ รากผักชีซอย ก่อนอื่นเรากะเอาไปตำเลยค่ะ ตำทุกอย่างเข้ากันนะคะ ค่ะ พอตำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ ใส่นะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล สูตรบ่ตายตัวนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็มีรสดีนะคะ หมู500กรัมนะคะ หมู500กรัม แล้วก็มีน้ำมันหอยนะคะ มีซอสถั่วเหลืองค่ะ กะเอาค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บคือเก่า แล้วก็มีพริกไทย แล้วก็เกลือนะคะ ใส่รสดีเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ พอหมักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปตากแห้งนะคะ ตากสักแดดเดียวค่ะ ถ้าเกิดแดดดีนะคะ โอ้ หอมค่ะ หอมตะไคร้ค่ะ มาค่ะ ต่อด้วย จะอบหมูนะคะ หมูหมักตะไคร้นะคะ ต่อด้วยจะมาอบหม้อนะคะ หมูอบหม้อไร้น้ำมันนะคะ ก็เปิดค่ะ เปิดแล้วก็ เลือกนะคะ ว่าจะเอาอันไหน อันนี้เฮาอบหมูนะคะ จะไปแผนกหมูนะคะ เก็บผักที่สวนนะคะ จะไปกินข้าว ได้เวลาจะกินข้าวแล้วค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ ผักงามงามค่ะ เบิ่งดูค่ะ ผักขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็ผักสลัด เดี๋ยวมาเก็บผักสลัดไปค่ะ ปีนี้ปลูกผัก ได้แปลงผัก2แปลงด้วยค่ะปีนี้นะคะ ติดโควิดบ่รู้จะเฮ็ดอิหยังว่างงาน มีเวลาปลูกผักค่ะปีค่ะ ก็จะมาตำแตงนะคะ ตำแตงตำพริกนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้านี่มี2สูตรนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวนะคะบีบมะนาวใส่นะคะอันนี้คือบีบมาแล้วนะคะ มะนาวซีครึ่งค่ะ กับกุ้งแห้งค่ะ ใส่กุ้งแห้งลงไปจ้ะ มาดูค่ะผ่านไปค่ะมาดูค่ะผ่านไป18นาทีนะคะ ก็จะได้ หมูแดดเดียวนะคะดูค่ะ โอ้น่ากินนะคะ ไร้น้ำมัน หม้อนี่ค่ะดีค่ะดีมากๆเลยค่ะ ใครไปหาซื้อได้ค่ะราคา ก็โอเคค่ะบ่ให้แพง ก็บ่ถูก โอ้มาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาหารก็จะมีหมูหมัก ตะไคร้นะคะแล้วกับผักนะคะ ผักที่สวนค่ะดูสิคะอันนี้ราดดิชนะคะแกะสลักเป็นไงคะงามบ่ ดูสิ อันนี้ก็ตำแตงนะคะ ตำแตงค่ะตำแตง มาค่ะมากินน้ำกันนะคะ อันนี้ก็ปลาหวานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามแล้วก็เขามาให้กำลังใจพี่นะคะแล้วก็ เขามาถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ มากินตำแตงนะคะ ตำแตงมักหมูตะไคร้ค่ะ ไปจิตเคล่า ไม่ใช่สิขอโทษค่ะ แคลรี่ฟาร์มค่ะแคลรี่ฟาร์ม พี่จิตนะคะแล้วก็พี่หน่อยนะคะพี่หน่อยสองหน่อยค่ะ หน่อยโอมานนะคะแล้วก็พี่อัญญานะคะ มากินข้าวนำกันกับพินค่ะ กับใครที่เขามาชมหรือเขามาติดตามพินนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่บ่ได้เอ่ยชื่อนะคะ พินเฮ็ด YouTube ใหม่กับ ปั๊มเป๋อ จับยังบ่ถูกตอนนี้นะ อยากจะเฮ็ดแต่ว่าก็ บ่รู้ว่าจะยังไง ก็ดูกันต่อไปค่ะ เว้าบ่ค่อยเก่งหรอกค่ะ แต่ก็อยากเฮ็ด เว้าบ่เก่งคือไอ้แคลรี่ฟาร์มเด้ แคลรี่ฟาร์มเพิ่นน่ะเว้าเก่งค่ะ เพิ่นเว้าเก่ง เพิ่นดีจ้ะล่ะ ดีคัก พี่สาวคนนี้น่ะ จริงใจค่ะ คบกันมาหลายปีเด้เนาะ แม่นบ่พี่จิตร ใช่พนมนะคะ มากินข้าวนำกันค่ะ คุณป้อมนะคะ คุณป้อม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พินนะคะ พินรู้จักพวกพี่ๆ น้องๆ กะเพราะพี่แคลรี่นะคะ แคลรี่ฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิรู้จักกันเรื่อยๆ นะคะ อันนี้ปลาหวานนะคะ ปลาหวาน ลาดิส แกะสลักเองนะคะ ผักอยู่สวนนะคะ ผักอยู่สวนเนี่ยค่ะ ผักอยู่สวนค่ะ งาม สวยงาม ปลอดสารพิษค่ะ กินเข้าไปนะคะผัก กินข้าวผู้เดียวค่ะ เพราะบ้านเพิ่นบ่ค่อยมักอาหารไทยค่ะ ทำอาหารฝรั่งให้เพิ่นแล้ว กินบ่ค่อยไอ้นี่หรอก กินได้แต่ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดหมู ข้าวผัดไก่ มาค่ะ มากินนำกันนะคะทุกคน มากินนำกันค่ะ มากินนำพินเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพินแหน่ ให้กำลังใจพินแหน่ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้ค่ะ กำลังตัดต่ออยู่ ไปถึงไหนละ ไม่รู้จะได้ขนาดใดละคลิป อากาศมื้อนี้ฝนตกค่ะ อากาศมื้อนี้บ่ค่อยดีค่ะ ฝนตก แต่ก็บ่ค่อยหนาวหรอกนะคะ เดี๋ยวพินจะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเด้อ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ